เราเชื่อว่าคุณคุณทุกคนต้องเคยมีเพื่อนอ้วน และเราเชื่อว่าเพื่อนอ้วนของคุณคงมีทุกเพศ ทุกวัย และคงมีบางคนที่อารมณ์ดี คุยสนุก หัวเราะเสียงดัง กินเก่งกรนดัง ชอบแย่งที่นั่ง เหงื่อเยอะอึดอัดเดินช้ามูมามขี้อายชอบใช้กำลังและนอนเบียด แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเพื่อนอ้วนของคุณน่าคบ และเราอยากพาคุณไปรู้จักกับเพื่อนอ้วนอีกกลุ่มที่น่าคบไม่แพ้กัน
จ่าระวังซ้าย โอ้ยสัตว์
เพราะมีทั้งเพื่อนปากหมา
วันนี้แม่งเอเลี่ยนแล้วพ่อให้แดกน้ำมันเครื่องไง
เพื่อนจอมวางแผน
เรื่องลดน้ำหนักอะเอาไงต่อดี
กินพยาธิไหม เมื่อก่อนตอนเด็กอะเพื่อนในบ้านเป็นพยาธินะเว้ย ผอมลงเยอะเลยอะ
โอ้ดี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 พ่อมึงอะ
เพื่อนขี้เขิน
มีนกลับบ้านยังไงครับกลับไก่แคร์ไหมครับ
แต่กำลัง in love
กลับกับเพื่อนผมดีกว่าครับปลอดภัยครับ
นี่จ่าจะจีบมีนปะเนี่ย
เพื่อนกินที่กินได้ทุกสถานการณ์
วสองวสองรหัสหนึ่งสี่หนึ่งกำลังติดตามคนร้าย
แม่ง โอ้โห มึงใช้เวลาไหมเนี่ยมึงมาดิ
และเพื่อนกลุ่มนี้ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกิน เพื่อนหา เพื่อนลุย และเพื่อนเจ็บ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ คุณมีนัดกับเพื่อนกลุ่มนี้ในโรงภาพยนตร์ โอเวอร์ไซส์ทลายพุง